สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ AG Best Channel TV นะครับ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษครับ แม่งมันไม่รอผมเลยฮะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แวบๆฮะ มันว้าไปแล้ว
<laughs>
อ๋อ เจอแล้วฮะ เจอแล้วต้องไปต่อว้าสักหน่อยฮะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอย่าเข้ามา
นี่ฮะ นี่คนนี้ฮะ แขกรับเชิญพิเศษของเรานะฮะ อยู่ดีแม่งก็หนีว้าไปเลยฮะ
โอ้ทีตัวเองว้ามาอย่างไว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก เกือบตก
โอ้ยน่าจะตายตายไปซะอุ้ยอุ้ย
เอาตายตายซะ เอาแช่งแช่งแช่งใครแช่งใคร
<laughs> ไอ้
ทางตัน
คิมทัน
<laughs> ทางตัน ไปทำไมอะทางตัน
แล้วมันจะทำโซ่เพื่ออะไรอ้าวแล้วตอนแรกจะมาเพื่ออะไรเอ้ยล่วงล่วง
ก็ มาหลอกคนบางคนนะ
โอ้ย
เผื่อคนบางคนเชื่อ
หลอกเหรอ หลอกเหรอ
โอ้ยเจ็บ เดี๋ยวก็ตีใส่ไฟซะเลย อาหารเขาลดแล้ว
เว เว
อาหารเขาลดแล้ว โอ้ยเจ็บ
หลอกกล้าหลอกเหรอเอ้ยสะพาน
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะ
ทำไมอ่ะ
เข้าไปทีซอมบี้ตึบ
ไม่เชื่อหรอก
เต็มที่บาย เดี๋ยวไปไหว้พระส่งส่วนกุศลมาให้ จะได้ซอมบี้จะได้ไม่ต้อง ฆ่าเจ้า โอเค โอเคนะฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันมีหลายชั้น เอาละ พาย เอ้ย เกือบตกน้ำ เราเป็นดิจิตอล
ไม่มี
ไดโนมอล
คิดไปเองแล้วเข้ามาเลย
เขาไม่ได้คิดเขาไม่ได้คิด เขาเคยมา เขาเคยเล่นตัวเอง ตัวเองอย่ามาว่าเขา เขาเคยเล่น เขารู้ โอเคปะ
ได้แบนเดจ3 อัน
เออ
เยี่ยม
เยี่ยม ได้ตังค์
ใช่ได้ตังค์อีก42
เคยได้ตังค์
สงสัยไม่มีใครเคยเข้ามามั้ง
100กว่าๆปะ
ยังไม่
เราเคยได้แล้ว
นี่ฉันเพิ่งเคยเล่นนะ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยมันไม่มีอะไรจริงๆเขาสันบานได้เลยอะ
ไม่เอา ไม่เชื่อ ไม่เอา ไม่เชื่อ แล้วก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ3ครั้งด้วย เอ้ย ปิดประตู
โอ้ยได้เนื้อได้อาหารเต็มเลย
อุ้ย น่าเข้า
ได้163 ดอลลาร์เห็นไหมเขาได้100 ดอลลาร์แล้ว
โอ้โห163 ดอลลาร์แน่ โอ้โห เขาได้ตั้ง200กว่าๆ เขายังไม่เห็นบ่นเลย
เขาเห็นสปาวมอนแล้ว
นั่นแหละระวัง เอาละเขาไป
เดี๋ยวมี
safe zone ละ
เราพึ่งสิ18 ดอลเอ้ย26 ดอลโอเคปิดประตูละ ไปต่อ
ระวังนะ
ปึ๊บปึ๊บ
เจอกันด้วยความหวังดี
อ่ะสอง
เดี๋ยวเขาเข้า safe zone รอเพราะเขาปวดห้องน้ำค่ะ
แต่ว่า อืมเอ้ยได้อะไรเนี่ย
อยู่ดีก็ อยู่ดีไม่ก็ปวดห้องน้ำ
Painkiller คืออะไรเหรอ
painkiller เพิ่มเลือดเหรอ ที่เพิ่มเลือดแบบเพิ่มทีเดียวเต็มอ่ะ
อ๋อ
ของดีนะน่ะ ได้อาหารเอาไปเก็บ โอ้โหเสียงปืนแม่งปุ้งเปี้ยงปุ้งเปี้ยง เปิดเสียงไว้สักนิดก็ดีนะเพราะว่ามันจะมีเสียงปืนด้วยจะได้รู้ว่ายิงจากทางไหน
ก็คือว่ามันเสียงไอ้เนี่ยฟ้าผ่ามันดังมากเลย
เย้ ได้ P90 มา
ไปทางไหนวะเนี่ย
ได้ P90 มาค่ะ อยู่ที่ safe zone เก็บของไปห้องน้ำแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ข้าศึกบุก
แล้วอยู่ safe zone ไม่มีใครฆ่าได้เหรอ
ไม่มี